การแก้เคล็ดหรือแก้กรรมเมื่อรู้สึกว่าชีวิตติดขัดทำอะไรก็ไม่ราบรื่นมีหลายวิธีที่ใช้ตามความเชื่อทั้งทางพุทธศาสนา และทางสายไสยศาสตร์ หรือความเชื่อพื้นบ้านผสมกันได้ โดยมีเป้าหมายเพื่อปรับพลังชีวิตกรรม และจิตใจให้ดีขึ้น ลูกแก้ววิธีแก้เคล็ดแก้กรรมทำอะไรติดขัด 1. ทำบุญเสริมดวงตามวันเกิด ทำบุญตามวันเกิดเช่นเกิดวันจันทร์ให้ถวายของสีเหลือง วันอังคารใช้ของสีชมพู และอื่นๆ ใส่บาตรตอนเช้า โดยเจาะจงอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเช่น ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอจงอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน 2. ปล่อยชีวิตสัตว์ไถ่ชีวิตโคกระบือ การปล่อยปลาปล่อยนกหรือไถ่ชีวิตสัตว์ถือเป็นการต่อบุญต่อชีวิต ควรทำด้วยจิตเมตตาไม่ทำเพื่อหวังผลลัพธ์ทันที 3. สวดมนต์บทใหญ่และแผ่เมตตา บทที่แนะนำ บทชินบัญชร บทกรวดน้ำอุทิศบุญ บทแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่มีต่อข้าพเจ้า จงได้รับบุญนี้แล้ว อโหสิกรรมต่อกันอย่าได้จองเวรกันอีกเลย 4. ทำบุญลงศพ ทำบุญศพไร้ญาติ เสริมบุญให้กับผู้ตายไร้ญาติเป็นการแก้กรรมเก่า เสริมโชคลาภ สามารถไปที่มูลนิธิป่อเต็กตึงหรือสมาคมกู้ภัยต่างๆ 5. แก้เคล็ดตามตำราโบราณ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์โทรให้ตรงกับเลขมงคล เปลี่ยนทิศนอนเคลื่อนย้ายของในบ้านตามหลักฮวงจุ้ย อาบน้ำมนต์ล้างเท้าพ่อแม่มีความเชื่อว่าจะล้างอาถรรพ์และเสริมความเป็นสิริมงคล 6. ตั้งจิตให้มั่นในความดี ทำดีอย่างสม่ำเสมอแม้ไม่ได้ผลทันทีจะส่งผลระยะยาว มันให้อภัยไม่คิดแค้นไม่จองเวร สรุปสั้นๆ วิธี เป้าหมาย ทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์เสริมบุญตัดเวรกรรม สวดมนต์แผ่เมตตาสื่อสารกับเจ้ากรรมนายเวร ทำบุญศพไร้ญาติแก้กรรมหนักลดอุปสรรค เปลี่ยนฮวงจุ้ยชื่อแก้เคล็ดทางพลังงานชีวิต ตั้งมั่นในความดีเปลี่ยนอนาคตด้วยการกระทำ หากคุณอยากให้แนะนำวิธีเฉพาะตามวันเกิด หรือปีนักษัตรบอกได้นะครับจะช่วยวางแผนให้เหมาะสมมากขึ้น ส่องแสงแวววาว แน่นอนครับเรามาขยายความวิธีแก้เคล็ดแก้กรรมชีวิตติดขัดแบบเจาะลึก ให้เข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยจะแบ่งเป็น3กลุ่มหลักๆ คือ หมวดที่ 1 แก้กรรมด้วยการทำบุญและเจริญภาวนาทางพุทธ 1.1 ใส่บาตร อุทิศบุญ ทำตอนเช้าโดยเจาะจงอธิษฐานขออโหสิกรรม ใช้คำอธิษฐานนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งในอดีต และปัจจุบันขอจงโปรดรับบุญนี้และอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้า 1.2 สวดมนต์แผ่เมตตากรวดน้ำ บทชินบัญชรป้องกันภัย เสริมบารมี บทแผ่เมตตาคลายเวรกรรม หลังสวดให้กรวดน้ำว่า ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ทำให้ข้าพเจ้าติดขัด ในชีวิตขอจงได้รับผลบุญนี้และอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าเถิด 1.3 ปล่อยชีวิตสัตว์ ปล่อยปลา9ตัว หรือ 19 29 ถ้าหาปลาไม่ได้ให้บริจาคเงินแทน สำคัญขณะทำให้ตั้งจิตว่า ให้ชีวิตเพื่อขอชีวิต เชื่อว่าเวรกรรมเบาบางลง ตาลายหมวดที่ 2 แก้เคล็ดด้วยพลังงานและสัญลักษณ์มงคล ทางสายความเชื่อ 2.1 ทำบุญลงศพ มีความเชื่อว่าเหมือนช่วยผู้ไม่มีโอกาส แก้กรรมที่เราทำให้คนอื่นเดือดร้อนในอดีต มูลนิธิป่อเต็กตึง รวมกตัญญูหรือวัดที่จัดพิธี 2.2 อาบน้ำมนต์ล้างเท้าพ่อแม่ อาบน้ำมนต์โดยพระที่มีญาณเพื่อล้างสิ่งอัปมงคล ล้างเท้าพ่อแม่เป็นวิธีแก้กรรมที่ลึกซึ้งเชื่อว่าพรจากพ่อแม่ช่วยเปิดทางชีวิตอย่างแท้จริง 2.3 เปลี่ยนชื่อหรือเบอร์โทร หากชื่อเดิมไม่เป็นมงคลมีตัวอักษร ต้องโทษตามหลักเลขศาสตร์ให้พิจารณา เบอร์โทรที่ใช้ควรมีเลขพลังบวกเช่น 5 6 9 การเปลี่ยนชื่อหรือเบอร์การเปลี่ยนคลื่นพลังในชีวิต หมวดที่ 3 แก้ที่จิตและพฤติกรรม ตนเอง กรรมปัจจุบัน 3.1 ตั้งสติหยุดเวรกรรมซ้ำ อย่าคิดโกรธคิดแค้นหรือสาปแช่งคนอื่นแม้เขาจะทำร้ายเราเป็นการสร้างกรรมซ้ำ คิดดีทำดีให้มากแม้จะไม่มีใครเห็น 3.2 รับผิดชอบชีวิตด้วยสติ ชีวิตติดขัดบางครั้งไม่ใช่กรรมเก่าแต่เพราะเราเลือกผิด เช่นเลือกคบคนผิด ทำงานผิดทาง พิจารณาชีวิตอย่างมีสติแล้วลงมือแก้ สรุปชีวิตติดขัดเพราะอะไร สาเหตุวิธีแก้ เจ้ากรรมนายเวรทำบุญอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตา กรรมเก่าหนักปล่อยสัตว์ ทำบุญลงศพ อาบน้ำมนต์ กรรมปัจจุบันจิตคิดไม่ดี ฝึกสติ ปรับใจ เปลี่ยนพฤติกรรม พลังรอบตัวไม่สมดุลเปลี่ยนชื่อ เบอร์ ฮวงจุ้ย หากคุณต้องการให้วางแผนเฉพาะบุคคล เช่นวันเกิด ปีเกิด หรือดูว่าชะตาชีวิตเป็นช่วงตกดวงไหมบอกข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ผมจะช่วยวิเคราะห์แบบละเอียดให้ได้เลยครับ คนพนมมือส่องแสงแวววาว การที่ชีวิตของคนเรารู้สึกว่าติดติดขัดขัด หรือทำอะไรก็ไม่ราบรื่น เป็นเรื่องที่หลายคนประสบไม่ว่าจะด้านงานการเงินความรักสุขภาพ ซึ่งตามศาสตร์ดวงชะตา โหราศาสตร์ พุทธศาสตร์ ไสยศาสตร์พื้นบ้าน มีเหตุปัจจัยหลายด้านที่สามารถเจาะลึกได้ดังนี้ สาเหตุลึกๆของชีวิตติดติดขัดขัดตามดวงชะตาและกรรม 1. กรรมเก่า วิบากกรรม เคยทำกรรมไว้เช่นหลอกลวงตัดโอกาสคนอื่น ทำให้ผู้อื่นลำบาก เคยเบียดเบียนชีวิตสัตว์ผิดศีลห้าอย่างร้ายแรง เช่นลักทรัพย์ผิดผัวเมียผัว เบอร์โทรที่ใช้ควรมีเลขพลังบวกเช่น 5 6 9 การเปลี่ยนชื่อหรือเบอร์การเปลี่ยนคลื่นพลังในชีวิต หมวดที่ 3 แก้ที่จิตและพฤติกรรม ตนเอง กรรมปัจจุบัน 3.1 ตั้งสติหยุดเวรกรรมซ้ำ อย่าคิดโกรธคิดแค้นหรือสาปแช่งคนอื่นแม้เขาจะทำร้ายเราเป็นการสร้างกรรมซ้ำ คิดดีทำดีให้มากแม้จะไม่มีใครเห็น 3.2 รับผิดชอบชีวิตด้วยสติ ชีวิตติดขัดบางครั้งไม่ใช่กรรมเก่าแต่เพราะเราเลือกผิด เช่นเลือกคบคนผิด ทำงานผิดทาง พิจารณาชีวิตอย่างมีสติแล้วลงมือแก้ สรุปชีวิตติดขัดเพราะอะไร สาเหตุวิธีแก้ เจ้ากรรมนายเวรทำบุญอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตา กรรมเก่าหนักปล่อยสัตว์ ทำบุญลงศพ อาบน้ำมนต์ กรรมปัจจุบันจิตคิดไม่ดี ฝึกสติ ปรับใจ เปลี่ยนพฤติกรรม พลังรอบตัวไม่สมดุลเปลี่ยนชื่อ เบอร์ ฮวงจุ้ย หากคุณต้องการให้วางแผนเฉพาะบุคคล เช่นวันเกิด ปีเกิด หรือดูว่าชะตาชีวิตเป็นช่วงตกดวงไหมบอกข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ผมจะช่วยวิเคราะห์แบบละเอียดให้ได้เลยครับ คนพนมมือส่องแสงแวววาว การที่ชีวิตของคนเรารู้สึกว่าติดติดขัดขัด หรือทำอะไรก็ไม่ราบรื่น เป็นเรื่องที่หลายคนประสบไม่ว่าจะด้านงานการเงินความรักสุขภาพ ซึ่งตามศาสตร์ดวงชะตา โหราศาสตร์ พุทธศาสตร์ ไสยศาสตร์พื้นบ้าน มีเหตุปัจจัยหลายด้านที่สามารถเจาะลึกได้ดังนี้ สาเหตุลึกๆของชีวิตติดติดขัดขัดตามดวงชะตาและกรรม 1. กรรมเก่า วิบากกรรม เคยทำกรรมไว้เช่นหลอกลวงตัดโอกาสคนอื่น ทำให้ผู้อื่นลำบาก เคยเบียดเบียนชีวิตสัตว์ผิดศีลห้าอย่างร้ายแรง เช่นลักทรัพย์ผิดผัวเมียผู้อื่น ผลกรรมนี้จะส่งผลให้ทำมาค้าขายไม่ขึ้นถูกโกงเจอคนไม่จริงใจ เริ่มงานใหม่ๆ ล้มเหลวหนี้สินไม่จบ ทางแก้ ต้องรับกรรมด้วยใจนิ่ง แผ่เมตตา ทำบุญต่อเนื่อง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ 2. ดวงตกดาวไม่ส่ง ดาวราหูดาวเสาร์เล็งลัคนาหรือโคจรผ่านจุดเสียในดวงชะตาทำให้ดวงช่วงนั้นมีแต่ปัญหา เกิดในช่วงปีชง ปีปะ